ครั้งที่แล้วที่เราเรียน writing skills ของเราในหน้า 116 เนี่ย มันจะเป็น pattern แบบ block organization We looked at block organization of a comparison and contrast essay. With that type of organization, the similarities are discussed in one block and the differences in another. ก็ทวนเรื่องเดิมเลยเหมือนเดิมที่เราเรียนมา บล็อกแรกเนี่ย ในหนึ่งบล็อกมันจะเป็น similarity คือความเหมือน และความต่างก็จะไปอยู่อีกหนึ่งบล็อกนะ Another way to write a comparison and contrast essay is point by point organization. วันนี้แหละเราจะเจอตรงนี้นะคะ อีกหนึ่งวิธีที่จะเขียนเรียงความแบบในเชิงเปรียบเทียบ คือไฮไลท์เลย point by point organization การจัดรูปแบบเป็นแบบ point ก็คือเป็นประเด็นนะคะ เราจะทำเป็นประเด็นประเด็น With this type of organization, similarities and differences on the same point are discussed together. ถ้าเราใช้แบบ point by point เนี่ย เขาจะให้ความเหมือนและความต่าง ที่เป็นประเด็นเดียวกัน เอามาถกไว้ด้วยกัน The point by point organization pattern looks like the following example. ให้มาละตัวอย่าง ตัวอย่างนะ topic คราวที่แล้วอะตอนที่มันเป็น block organization ก็เป็นเรื่องเดียวกันเลยค่ะ topic เดียวกัน The similarities and differences in food of the north and the south of China topic เดียวกัน แต่โครงสร้างของเขาแบ่งเป็นบล็อกที่ 1 เขาแบ่งเป็นบล็อก แล้วเขาก็ใส่ point เป็น point A B C point 1 คือ basic ingredients แต่ความต่างก็ไปอยู่ในบล็อก 2 basic ingredients แต่รอบนี้เอาใหม่ เอา basic ingredients เนี่ยมาใส่ไว้ในย่อหน้านี้ ย่อหน้าที่ 1 นะคะ แยกกันนะ ก่อนหน้านี้เขาเอา point เนี่ยไปไว้รวมกันในบล็อกเดียวกัน บล็อกความเหมือน แล้วก็บล็อกความต่าง แต่ตรงนี้เนี่ยจับประเด็นมา 1 ประเด็น ประเด็นที่ 1 เป็น basic ingredients แล้วก็ค่อยมาใส่ความเหมือน similarity ลงไปว่า north and south เนี่ยเหมือนกันยังไง แล้วมันต่างกันยังไง differences north and south ต่างกันยังไง ต่างกันใน point เรื่อง basic ingredients แบบนี้ นะคะ แล้วเราก็มี 1 2 3 เรามี 3 point แล้วก็เขียนขนานกันไปแบบนี้ นี่แหละมันต่างกันแบบนี้นะคะะดูละเอียดละเอียดอีกหนึ่งรอบนะ สรุปก็คือ in point by point organization, the comparison and contrast of the points may be in order that is appropriate for the topic. เออ ตรงนี้บอกว่าอะไร บอกว่าไอ้เจ้าใน point by point organization เนี่ยค่ะ การเปรียบเทียบความเหมือนหรือความต่างเนี่ย เจ้าประเด็นเนี่ย point ที่ใช้เนี่ย อาจจะอยู่ใน order อยู่ในลำดับที่มันเหมาะสมกับ topic ตัวอย่างที่เขาให้มาเขาเอา basic ingredients ขึ้นก่อนใช่ไหม มันก็เป็นเหมือนลำดับของการทำเนาะก็ต้องมีแบบส่วนผสมก่อน ส่วนผสมแบบพื้นฐานมีอะไร การใช้เครื่องปรุงใช้อะไรนะเขาก็เรียงโอเคนะคะ แล้วก็สุดท้ายมันก็มาประกอบเป็นจานแล้วใช่ไหม famous Chinese dishes ที่มีชื่อเสียงคืออะไร แต่จริงๆ มันแล้วแต่เรานะ เราจะให้ความสำคัญของอะไรก่อนก็ได้ เรียงตามลำดับความสำคัญนะคะ เหมือนที่เขาบอกในประโยคถัดมาว่า You may place the most important point first or last. ที่สำคัญที่สุดเนี่ย ประเด็นที่สำคัญที่สุดเนี่ย เราจะเอาขึ้นก่อนเป็นลำดับแรก หรือเอาไว้เป็นลำดับสุดท้ายก็ได้นะ แล้วแต่เราเลย แล้วแต่ผู้เขียนเลยนะคะ In both types of organization ในทั้งสองประเภทของ organization ทั้งแบบ point to point และทั้งแบบ block นะ You must use comparison and contrast structure words to show whether your points are similar or different. ตรงนี้สำคัญนะคะ ไม่ว่าหนูจะใช้แบบ pattern แบบไหนอะหนูต้องอย่าลืม หนูต้อง must เราคุณนะ คุณจะต้องใช้ structure words มันก็คือคำทางไวยากรณ์มันคืออะไร มันก็คือพวกคำที่เอาไว้ใช้บอก likely, likewise, just as and like, similar to พวกนั้นนะคะ หรือถ้าเป็น contrast ก็เป็น however, in contrast, on the other hand, although, even though พวกนี้ต้องใช้ให้ถูก ซึ่งไม่ยากเลยนะ เราเรียนกันไปแล้ว จะทดสอบว่ามันไม่ยากจริงไหมใน exercise 2 นะคะ เดี๋ยวค่อยไปนะ แต่ตรงนี้ข้อนี้นะ exercise 1 ครูจะขอเก็บไว้ เดี๋ยวเราไปทำด้วยกันบนกระดานในห้องเรียนตอนเรามา on site นะคะ ตอนนี้เรามาดูการใช้ although, even though and though ก่อน ทั้ง 3 คำนี้นะคะ All have the same meaning มีความหมายเดียวกัน ก็หมายความว่า แม้กระนั้น แม้ว่า แม้กระนั้น They introduce an adverbial clause that shows a contrast or an unexpected idea. เจ้าคำพวกนี้ มันทำให้เราเห็นถึงความต่าง หรือว่าไอเดียที่ไม่ได้คาดคิด These clauses are useful when you are comparing and contrasting something. เจ้า clause พวกนี้นะคะจะมีประโยชน์ เพราะว่าเราเอาไว้ใช้ในการเปรียบเทียบนะคะ เปรียบเทียบเหมือนต่างพวกนี้นะ Use a comma when the adverbial clause begins a sentence. อารมณ์เดียวกับรอบเมื่อกี้เลยใช้ while กับ whereas ใช่ไหม ถ้าเราเอา clause ขึ้นต้นประโยค เราก็ต้องมี comma มาคั่นไว้ตรงกลางด้วยตอนที่จบ clause นะคะ ดูตัวอย่างเนาะ เอาตัวอย่างเดียวพอ Although many countries have special breakfast foods, some countries treat breakfast like any other meal. แม้ว่าในหลาย ๆ ประเทศจะมีอาหารที่เป็นมื้อเช้าแบบพิเศษใช่ไหมคะ เป็นมื้อแบบอาหารพิเศษ แต่ว่าบางประเทศก็ treat breakfast like ก็คือทำมื้อเช้าเนี่ยให้เหมือนกับมื้ออื่น ๆ เลย ก็ไม่ได้พิเศษอะไร เป็นเหมือนมื้อกลางวัน มื้อเย็นธรรมดา ถ้าเราใช้ although ไว้ข้างหน้าเมื่อตะกี้ ตรงที่เขาอธิบายเราเขาบอกเราแล้วใช่ไหมว่า ถ้าเราใช้ adverbial clause เนี่ยขึ้นต้นนะที่ครูไฮไลท์คือ adverbial clause เนาะ จะต้องใช้ comma เมื่อจบ clause นี้ แต่ถ้าเราเอามันไว้ตรงกลางล่ะ ก็ได้ เราก็ย้ายไอ้เจ้าสีชมพูเนี่ยค่ะ ไปไว้ข้างหลัง เอาไว้ข้างหลังก็ได้ แล้วก็เอาประโยคหลักนะคะ main clause มาไว้ข้างหน้าแทน ถ้าเราเอา main clause ไว้ข้างหน้า ไม่ต้องมีคอมมานะคะ คอมมาไม่มี แค่นี้เอง ง่ายที่สุดใน 3 โลกเลย Combine the two sentences into one ให้เชื่อมประโยค 2 ประโยคเขาให้ประโยคเรามา 2 ประโยคเนาะ By using although or even though โดยใช้เจ้าสองคำนี้ คำไหนก็ได้นะคะ Use the correct punctuation เตือนเหมือนเดิมเลย ใช้คอมมาให้ถูกต้องทำยังไง เอา clause ขึ้นก่อนนะคะ เหมือนเดิมนะ ครูแอบเขียนแบบไม่เรียบร้อย แต่หนูไปเขียนให้เรียบร้อย เพราะหน้านี้ก็มีคะแนนเนาะ หน้า 131 มีคะแนนนะคะ เริ่มด้วยเอา although ขึ้นก่อนเลยหนูใช้คำไหนก็ได้นะ เสร็จแล้วก็ตามด้วย although the English muffin ทำ t ใหญ่ให้เป็น t เล็กนะคะ ตรงนี้นะ Although the English muffin sounds like it comes from England เสร็จแล้ว clause ขึ้นก่อนเติม comma It is actually an American invention. It ตัว I ก็เปลี่ยนเป็น I เล็ก แค่นี้จบ แม้ว่าคำว่า English muffin จะฟังดูเหมือนกับว่ามันมาจากประเทศอังกฤษ เพราะว่ามันมีคำว่า English ใช่ไหมเออตลกดีเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น invention แปลว่านวัตกรรมนะคะ มันเป็นของอเมริกัน คนอเมริกันเป็นคนคิดขนมนี้ขึ้นมานะ English muffin Writing practice ตอนที่เราเป็น writing 1เนี่ย มันมีหัวข้อไปแล้วใช่ไหมที่ครูอธิบายไปแล้ว แต่ถ้าใครจะเอาหัวข้อใน 1 2 3 4 นี้ก็ได้นะคะ ให้ใช้ pattern การเขียนแบบเปรียบเทียบเหมือนกัน แต่ pattern ไม่เหมือนกันก็ได้ หนูจะเอา topic 4 อันเนี้ยไปเขียนแบบ block organization ก็ได้ หรือหนูอยากจะเขียนแบบ point by point organization ก็ได้นะไหนลองดูซิว่า topic ที่เราจะเอาไปเขียนเนี่ยมีอะไรบ้าง Topic แรกนะคะ The way people serve and eat food in the United States and in another country เห็นไหมมีการเปรียบเทียบกันละนะ ระหว่างวิธีที่คนเราวิธีที่เสิร์ฟแล้วก็ทานอาหารในอเมริกาและในประเทศอื่น ประเทศอื่นหนูต้องเอาหนึ่งประเทศนะคะ ข้อ 2 ล่ะ topic ข้อ 2 ใช้ว่าเป็นเรื่องอะไรเอ่ย The behavior expected from a guest or host in the United States and in another country อันนี้เปรียบเทียบระหว่างพฤติกรรมที่คาดหวังจากแขกหรือ host host ปกติมันแปลว่าเจ้าบ้านใช่ไหม แต่อันนี้ก็ต้องเป็นเจ้าของร้านนะคะ หรือว่าจากคนในร้านเปรียบเทียบในอเมริกากับประเทศอื่น หนูก็เลือกมาหนึ่งประเทศ ประเทศอะไรก็ได้ ข้อ 3 ล่ะ Eating at a restaurant in the United States and eating at one in another country การรับประทานอาหารใน restaurant ในภัตตาคารโอ้ครูแปลซะแบบหรูเลยเนาะ ทานในร้านอาหารในอเมริกา และการทานในร้านอาหารในประเทศอื่น ก็เหมือนเดิมนะคะ เลือกมาหนึ่งประเทศ เรื่องสุดท้ายค่ะ Two fast food restaurants in the same country เมื่อตะกี้ข้อ 1 2 3 เนี่ย มันเปรียบเทียบประเทศอะไรก็ได้หนึ่งประเทศกับอเมริกา ใน point พวกนี้นะคะ แต่ข้อ 4 เอาในหนึ่งประเทศเลยนะ แต่เปรียบอะไร เปรียบ restaurant 2 อัน อ๋อ ต้องเป็น fast food ด้วยนะคะ fast food ก็พวก Burger King McDonald's อะไรพวกนี้นะคะ